ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการดำเนินการเตรียมความพร้อมเปิดเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่หก หมู่ เก้า ตำบลพระครู อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน มีข้าราชการครู สิบสาม คน พนักงานราชการครู สอง คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน การเตรียมความพร้อมด้านที่หนึ่ง ด้านความปลอดภัย สถานศึกษาดำเนินการด้วยหลักการตัดความเสี่ยง สร้างภูมิคุ้มกันด้วย สาม ที หนึ่ง วี ไทยสต็อปโควิดพลัส สถานศึกษาประเมินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน โดยให้นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินความเสี่ยง การดำเนินการตามมาตรการ หก หก เจ็ด หก หลัก หก เสริม เจ็ด เข้ม สถานศึกษาให้นักเรียนเว้นระยะห่าง สวมหน้ากาก ล้างมือ คัดกรองวัดไข้ก่อนเข้าเรียนทุกเช้า ลดการแออัด และทำความสะอาด การพัฒนาระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา จากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกประเภท สถานศึกษาได้จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์แนวทางการดูแลตนเองเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด การดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัยโดยใช้หลัก สาม ป การป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม สถานศึกษาได้มีการคัดกรอง วัดไข้ เฝ้าระวังในทุกเช้า และมีการทำความสะอาดในสถาน ด้านที่สอง ด้านโอกาส แนวทางการดำเนินการสำหรับเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน สถานศึกษามีแนวทางการดำเนินการสำหรับเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน โดยสถานศึกษาได้ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อสำรวจติดตามนักเรียนในแนวทางการดำเนินการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส เด็กยากจน เด็กพิการ สถานศึกษาดำเนินการออกสำรวจให้ความช่วยเหลือด้วยการให้คำแนะนำในการติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับเด็กพิการ สถานศึกษาได้มอบทุนการศึกษา สนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้เข้าเรียนทุกคน มีพัฒนาการทั้งด้านร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม สถานศึกษามีการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัยที่ส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน คือด้านร่างกาย เด็กและเยาวชนได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐาน สถานศึกษาได้ออกติดตามนักเรียนที่มีปัญหา นักเรียนขาดเรียนบ่อยตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับการศึกษาขั้นพื้น การสนับสนุนส่งเสริมรวมทั้งวางรากฐานการศึกษาเพื่อการประกอบอาชีพ สถานศึกษามีการวางแผนการดำเนินการส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศ เช่น การทำโครงการต่างๆที่ได้รับรางวัล เช่น การส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศ สถานศึกษามีโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศเพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนทั้งระดับปฐมวัยถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษามอบหมายให้ครูประจำชั้นออกเยี่ยมบ้านนักเรียนที่รับผิดชอบ เพื่อให้ทราบถึงข้อมูลเชิงลึก ทั้งสภาพครอบครัวที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อมในชุมชน ด้านที่สาม ด้านคุณภาพ การจัดการเรียนการสอนรูปแบบ ห้า ออน ครูประจำชั้นประจำวิชาได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ ห้า ออน ออนไซต์ ออนแอร์ ออนไลน์ ออนดีมานด์ ออนแฮนด์ ซึ่งครูผู้สอนได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา สถานศึกษาได้จัดทำโครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา เช่น การเข้าค่ายวิชาการ การสอนซ่อมเสริม การเขียนตามคำบอก คณิตคิดเร็ว การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาได้จัดและส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการอบรมเพื่อพัฒนาทักษะการสอน เช่น อบรมเชิงปฏิบัติการ และการอบรมการสร้างสื่อออนไลน์ การจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะการเรียนรู้ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สถานศึกษาได้จัดการเรียนการสอนผ่านกิจกรรม การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน เช่นโครงงานน้ำยาอเนกประสงค์ โครงงาน ด้านที่สี่ ด้านประสิทธิภาพ แนวทางการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า โดยครอบคลุม สี่ เอ็ม สถานศึกษามีแนวทางการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่เชื้อไวรัสโควิด แนวทางและกลไกในการพัฒนาระบบบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนห้องเรียนเป็นฐาน สถานศึกษามีกลไกในการพัฒนาระบบบริหารจัดการ โดยใช้เทคนิคสามร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมชื่นชมส่งผลให้การบริหารจัดการ แนวทางพัฒนานวัตกรรมเพื่อกลไกการขับเคลื่อนบนฐานข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ทันสมัย และการมีส่วนร่วมของทุกคน สถานศึกษาได้จัดทำโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมีการใช้ข้อมูล ด้านที่ห้า นโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ แนวทางการดำเนินการเกี่ยวกับค่าเครื่องแบบนักเรียน อุปกรณ์การเรียนและหนังสือแบบเรียนให้กับนักเรียน สถานศึกษาได้ดำเนินการเกี่ยวกับค่าหนังสือแบบเรียนให้กับนักเรียนครบทุกคน โดยได้มอบหมายให้ครูประจำชั้น สถานศึกษามีแนวทางการดำเนินการด้านอาหารเสริมนมและอาหารกลางวันให้กับนักเรียน สถานศึกษาได้ดำเนินการเกี่ยวกับอาหารเสริมนมให้กับนักเรียนครบทุกคน โดยแจกนมให้นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ ขอขอบคุณค่ะ